สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกันนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เอาความน่ารักของลูกมาฝากเช่นเคยจะมีตังจะไปไหนคะมีตังค่ะมีตังจะไปไหนทำงานก่อนเนี่ย ทำงานก่อนนี่มาถ่ายคลิปกับแม่ก่อนเนี่ยหนูจะไปไหนเนี่ย ฮะ หนูจะไปไหน ความน่ารักพี่น้องความน่ารัก น้องมีตังหมาอ้วนว้ายจะนอนตุ้มแล้วนานตุ้มแล้วพูนนอนนะตุ้มลงแล้วพูนนะ ตุ้มลงแล้วพูนนะมาตุ้มตรงนี้สิลูกเนี่ยเร็วๆถึงจะเห็นเร็วๆนี่กล้องไม่เห็นเร็วๆเร็วๆเร็วๆมานอนใกล้ๆแม่มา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 ตุ้มใกล้ๆแม่มามาตุ้มตรงนี้มา เออมานอนลงมาตุ้มลงมาตุ้มลงเออเออตุ้มลงเออเออความน่ารักพี่น้องความน่ารัก เฝ้าแม่บ่ค่อยห่างดอก มีตังน่ะ มีตังอะชอบเฝ้าแม่ชอบอยู่กับแม่ แต่ว่าพี่ลูกตาลน่ะไม่ชอบอยู่กับแม่พี่ลูกตาลไปนู่นแล้วเนาะไปอยู่ใต้โต๊ะรีดผ้าแล้วพี่ลูกตาลน่ะ พี่ลูกตาลไปอยู่ใต้โต๊ะรีดผ้าแล้วเนอะ โอ้ย อากาศร้อนนอนตากพัดลมเย็นๆนอนตากพัดลมชิวๆถ้าเสียงพัดลมเขาโทรศัพท์ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ตากพัดลมเสียงพัดลม อาจจะมีเสียงพัดลมแน่ เพราะว่าอากาศมันร้อนเปิดพัดลมให้ลูกๆเปิดพัดลมให้เจ้าของนำนี่แหละ อากาศร้อนมากพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะมันหนาร้อนเนาะ เข้าสู่หน้าร้อนแล้ว มันเข้าสู่ละอยู่หน้าร้อนเลยล่ะช่วงนี้มันสิไปสู่หน้าฝนแล้ว แต่ว่าทางอื่นเขาเจ้าก็ฝน ทางอื่นน่ะได้ยินข่าวว่าฝนพายุเข้าบ่พี่น้อง ทางอื่นน่ะพายุเข้า ทางนี้บ่แม่นพายุเข้าเด้ทางนี้ร้อนแรงคือหยังนี่ตัวอากาศ ทางนี้ร้อนมาก อากาศร้อนมากทางนี้ร้อนสุดๆอ่ะกล้องไม่เห็นน้องมีตัง น้องมีตังหมาอ้วน นั่นน่ะ เอ้ย รู้งานมีตังเขารู้งานเออ เขาหูหน้าที่เขาว่าเขาต้องถ่ายคลิป นำแม่ มาน้อยล้านวิวเนี่ย โอ้ยแม่ก็ง่วงโอ้ย น้องมีตังเขารู้หน้าที่เขา แต่ว่าพี่ลูกตาลเขาไม่ให้แม่ถ่าย พี่ลูกตาลไม่ชอบเข้ากล้อง พี่ลูกตาลไม่ชอบถ่ายคลิป เปิดกล้องมาแลนหนีแล้วคันบ่จับไว้น่ะบ่ได้ถ่ายหรือบางเทื่อก็สิโดนๆเทื่อเพิ่นสิมาให้ถ่ายนำเพิ่น พี่ลูกตาลน่ะแต่มีตังนี่เอ้ยถ่ายได้ตลอดมีตังชอบกล้อง มีตังชอบกล้องชอบแสดง <laughs> อันนี้ลูกแม่ลูกแม่ <laughs> ลูกแม่ มักกล้องคือแม่ <coughs> อ้วนก็เหมือนแม่ แม่ลูกเขาเหมือนกันคู่นี้ <laughs> พี่ลูกตาลเขาสิบ่ค่อยสนใจ พี่ลูกตาลเขาจะไม่ค่อยสนใจนะไม่เหมือนมีตังนะใช่ไหม ว้ายมีตังเนี่ยเขาหมาชอบกล้องอันเนี้ยมีตังอ่ะ มีตังเป็นหมาชอบกล้อง เอ้ย พักผ่อน พักผ่อนชิวๆ นอนสบายๆ กับหมาอ้วนมีตัง มีตังหมาอ้วน ลูกสาวใครวะ ทำไมมันอ้วนจังเลย อ้วนเหมือนแม่ พี่ลูกตาลเอ้ย มาให้แม่ถ่ายคลิปด้วยหน่อยพี่เอ้ย พี่ไม่สนใจ พี่ไม่สนใจเลยค่ะ โอ้ ตีนน้อยๆ ใครวะนี่ <laughs> ความน่ารักพี่น้อง ความน่ารัก เอาความน่ารักของลูกมาฝากพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ มันสิยาว ขอบบุญขอบคุณทุกการรับชมเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีตังบ๊ายบายค่ะลูก บ๊ายบาย ความน่ารักมาฝาก บ๊ายบายจ้า